สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย วันนี้จะมาแชร์ข้อมูลนิดหน่อยนะเกี่ยวกับตัว ร่างกฎหมายนะครับ Infrastructure Bill ของอเมริกานะ แล้วก็จะพูดถึงตัว coin ต่างๆด้วยนะครับที่น่าสนใจนะ ก็เริ่มต้นนะที่ข่าวที่ราคา Bitcoin นะราคา Bitcoin ตอนนี้ก็อยู่ที่ 4 ประมาณเกือบ 46,000 นะครับเกือบ 46,000 ก็ถ้าดูใน Daily Time Frame เนี่ยราคา เมื่อวานนะก็ทะลุเส้นก็ปิดเหนือเส้นDMA 200 นะครับแล้วนะก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ซึ่ง เมื่อคืนก็มี FUD นิดหน่อยนะถ้าเราจะดูในช่วง Time Frame 15 นาทีนะครับ เมื่อคืนตอนที่เขา คุยเรื่อง ยื่นแก้กฎหมายภาษีนะของอเมริการาคาก็ตกลงมานิดหน่อยนะแล้วก็กลับขึ้นไปนะใน time frame ระยะสั้นนะครับ แต่ว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยราคา Bitcoin ไม่ได้ลงนะไม่ได้ลงตาม ข่าวนั้นนะไม่ได้มีผลกระทบมากกับข่าวนั้นนะเดี๋ยววันนี้ผมอยากจะมาอัปเดตนิดหน่อยนะเมื่อคืนก็ทางสวของอเมริกาก็มีการคุยกันนะก็มีการคุยกันนะครับ ซึ่งจริงๆก่อนนั้นเนี่ยเขามีการคุยกันว่าจะเก็บภาษีนะจะเก็บภาษี กับโบรกเกอร์นะครับกับโบรกเกอร์ที่อยู่ในอุตสาหกรรมคริปโตเนี่ยโดยตอนนั้นเนี่ยเขา บัญญัติคำว่าโบรกเกอร์เนี่ยว่าคือทุกคนนะคือทุกคนที่ อยู่ ในกระบวนการทำ transaction ของคริปโตทั้งหมดนะที่มี transaction เกิน10 10,000 10K เนี่ยนะที่มี 10,000 นะ 10,000 USD เนี่ยต้องยื่นภาษีต่อสรรพากรของอเมริกานะครับ ซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยมันก็รวมไปถึงทั้งไม่ว่าจะเป็น exchange ไม่ว่าจะเป็น miner staker developer wallet maker หรือ pool runner นะทั้งหมดนะรวมอยู่ในคำว่า broker ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยก็มีการ คุยกันใหม่นะเขาก็มีการคุยกันใหม่ว่าไอ้คำว่า broker เนี่ยควรจะให้ความหมายมันใหม่นะว่า โบรกเกอร์เนี่ยควรจะเฉพาะ exchange อย่างเดียวนะไม่รวม miner staker developer protocol wallet maker แล้วก็ pool runner นะครับซึ่งทางสวเนี่ยที่มีการยื่นเนี่ยก็มีการคุยกันใหม่นะแล้วก็ บัญญัติคำว่าโบรกเกอร์ใหม่นะว่าโบรกเกอร์เนี่ยก็ รวมแค่ exchange อย่างเดียวนะจะไม่รวม คนอื่นที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ ซึ่ง ดูเหมือนว่าก็ยังมีความ ก็ยังไม่จบนะครับก็ยังไม่จบเพราะว่าผมคิดว่าเขาบอกว่า โหวตเนี่ยยังไม่จบนะยังไม่จบแล้วก็จะมีการคุยกันอีกทีวันอังคารนี้นะก็คือคืนนี้นะครับของเวลาในประเทศไทยก็เป็นวันอังคารนะผมคิดว่าก็ยังไม่จบนะเขาก็ยังจะคุยกันอยู่นะครับแต่ว่าผมคิดว่าคงไม่มีผลกระทบมากนะคงไม่มีผลกระทบมากเพราะว่า ผมดูจากทวิตเตอร์ของสวคนนี้นะที่เป็นชื่อลูมิสเนี่ยนะครับเขาบอกว่า we will continue to look for way to fix the digital asset language in the bill. It might not be today, but we wouldn't give up. ก็คงจะต้อง ดูกันอีกทีนะเรื่องของภาษา ความหมายที่ใช้นะครับในกฎหมายเขานะว่าจะต้องมีการบัญญัติให้ดีว่าคำว่า broker เนี่ยเขาหมายถึงอะไรบ้างนะแต่อย่างที่ผมบอกคือล่าสุดก็คือว่าหมายถึงแค่ exchange นะไม่รวม miner maker wallet หรือ pool runner นะหรือ developer นะครับจะไม่รวมพวกนี้เข้าไปเกี่ยวข้องด้วย ก็ดูกันต่อไปนะผมคิดว่า ก็ยังไม่จบนะครับแต่คิดว่าไม่น่าจะมีผลกระทบมากนะกับอุตสาหกรรมคริปโตที่อยู่ในอเมริกานะครับ ซึ่งถ้าเราจะดู Fear and Greed Index เนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นนะว่าเมื่อวาน Fear and Greed Index อยู่ที่ระดับ 65 นะแต่ว่า วันนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 71 นะคนมีความมั่นใจมากขึ้นนะจากข่าวตรงนี้นะครับจากข่าว การยื่นกฎหมายตรงนี้ก็ ตัวเลขก็เพิ่มขึ้นนะทำให้ก็สะท้อนให้เห็นว่าคนก็มีความมั่นใจที่จะมาลงทุนใน Bitcoin มากขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตนะเดี๋ยวผมมา อัปเดตอีกทีนะแต่คิดว่า ไม่น่าจะเป็น FUD ที่มาทำให้ราคา Bitcoin ตกลงไปเยอะแล้วนะถ้าดูเทรนด์ตอนนี้เรามีสวคนนี้ที่ช่วย support ตรงนี้อยู่นะครับ โอเคนี้ผมไม่เห็น Plan B นะ Plan B เขา ทวีตมานะเขาทวีตมาเปรียบเทียบให้เห็นว่า cycle ของ Bitcoin แต่ละ cycle เนี่ยมันขึ้นไปยังไงนะก็ เส้นสีข้างบนเนี่ยสีฟ้านะฮะ เปรียบเทียบให้เห็นช่วง cycle ปี 2012 ถึงปี 2016 ส่วนสีน้ำเงินข้างล่างเนี่ยคือ cycle halving รอบปี 2016 ถึงปี 2020 นะส่วนเส้นสีแดงนะก็คือ halving รอบปัจจุบันนะซึ่ง halving รอบปัจจุบันเกิดขึ้นเดือนพฤษภาปีที่แล้วนะครับ ก็แสดงให้เห็นว่าเรายังไม่ฮิต ถ้าเทียบกับ cycle ที่ผ่านมาเรายังไม่ hit top ของรอบนี้นะโดย เส้นสีเขียวอ่อนเนี่ยเขาแสดงให้เห็นว่าถ้าตาม target ของโมเดล 2F S 2F โมเดลเนี่ย Stock to Flow โมเดลเนี่ย ก็จะ ฮิตที่ 100,000 เหรียญนะตามเส้นสีเขียวอ่อนนะครับส่วนถ้าไปที่เส้นสีเขียวเข้มเนี่ยก็เป็น Stock to Flow 2 S 2 FX โมเดลนะก็จะไปอยู่ที่ประมาณราวๆ 200,000 ปลายๆนะครับในรอบ cycle นี้ นี่เขาเปรียบเทียบให้เห็นนะในแต่ละ cycle ซึ่งก็ให้เห็นว่าเรายังไม่อยู่ในจุด top นะครับของ cycle นี้นะครับ อันนี้ผมอยากให้เห็นอีก indicator ตัวหนึ่งนะเป็นเส้นสีดำนะเป็นราคาของ Bitcoin ส่วนเส้นสี น้ำเงินเนี่ยเป็นตัว Liquid Supply Shock Ratio นะเป็นตัวที่แสดงให้เห็นว่ามีการ ไหลออกไหลมีการไหล Bitcoin เนี่ยไหลออกจาก Exchange มากขึ้นเรื่อยๆนะ สีน้ำเงินเนี่ยคือถ้ามันชันขึ้นนั่นหมายความว่า มี Bitcoin ไหลออกจาก Exchange เยอะขึ้นนะครับ ซึ่งเขาก็ไปเก็บใน wallet ใน Cold Wallet หรือว่าใน Hardware Wallet ของเขานะจะเห็นว่ามันเส้นสีน้ำเงินมันเพิ่มขึ้นนะมันเพิ่มขึ้นแล้วก็พอเส้นสีน้ำเงินเพิ่มขึ้นเนี่ยเส้นสีดำราคา Bitcoin ก็เพิ่มขึ้นไปด้วย นะครับ ขึ้นไปด้วย ซึ่งเขาเปรียบเทียบให้เห็นว่าณจุดจุดนี้นะณจุดจุดนี้ในเดือน เมษาปีนี้ณจุดเดียวกันเนี่ยราคา Bitcoin อยู่ที่ประมาณ 55K นะครับเราก็จะเห็นว่า ตอนนี้เส้นสีน้ำเงินอยู่ในเลเวลเดียวกันกับช่วงประมาณเดือนเมษาที่ผ่านมา นั่นหมายความว่าราคา Bitcoin มีความเป็นไปได้ที่จะวิ่งขึ้นไปที่ เลเวล 55K นะครับ ตอนนี้ราคา Bitcoin อยู่ที่ประมาณเกือบ 46,000 เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเลเวลต่อไปเนี่ยผมคิดว่า มัน ก็จะไปอยู่ที่ประมาณ 50,000 นะ เพราะว่า จุดนี้จุดประมาณ 45,000 46,000 จนถึง 50,000 เนี่ยมันไม่มีเพดานอะไรอยู่เยอะนะ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ไม่ยากนะที่ราคา Bitcoin จากตรงนี้จะวิ่งไปที่ 50,000 USD ต่อ BTC ได้ไม่ยากนะครับ โอเค ส่วนตัวนี้ก็เป็นอีก indicator ตัวหนึ่งนะครับที่เขาแสดงให้เห็นนะเส้นสีดำเขาเป็นราคาของ Bitcoin นะส่วน สีที่เป็นสีม่วงเข้มสีม่วงอ่อนเนี่ยก็เป็นคนที่ถือ Bitcoin ระยะยาวแล้วก็ระยะสั้นนะครับ ซึ่งอันนี้เขาเปรียบเทียบให้เห็นว่า ถึงแม้ราคา Bitcoin ตอนนี้จะย่อลงมานะแต่ว่าแรงขายนะของคนที่ถือระยะยาวคือสีม่วงเข้มเนี่ยไม่ได้เยอะนะไม่ได้สูงมาก ถ้าเทียบกับปี 2018 เราจะเห็นว่า ตรงนี้มันพุ่งขึ้นไปสูงนั่นหมายความว่ามีแรงเทขายเยอะนะครับราคา Bitcoin ก็ย่อลงมานะครับ ตรงนี้ปี 2018 เนี่ยทั้งคนที่ถือระยะยาวและระยะสั้นเนี่ย เทขายกันแทบจะทั้งหมดเลยนะครับในช่วงปี 2018 เดือน ไม่ว่าจะเป็นเดือนมกราเดือน ประมาณเดือนกรกฎาแล้วก็เดือน ช่วงต้นปี 2019 เนี่ยมีแรงเทขายนะครับแต่ว่าถ้าเทียบตรงนี้จะเห็นว่า ความสูงของสีม่วงเข้มเนี่ยไม่ได้เยอะนะครับคนที่ขายส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ ถือในระยะสั้นในรอบ3 ถึง 6 เดือนเนี่ยจะเทขายมากกว่านะครับ นั่นก็แสดงให้เห็นว่าถึงแม้ราคา Bitcoin จะย่อนะแต่ว่า คนที่เป็น ถือในระยะยาวก็ไม่ได้เทขายนะเพราะว่าเขารู้ว่า cycle นี้ยังไม่จบนะ เรายังไม่ถึง top ของ cycle นี้ นะครับ อีกข่าวหนึ่งที่อยากจะโชว์ให้เห็นนะครับตัวนี้เป็นตัว Genesis นะครับ Genesis Q2 2021 Market Observation Report นะเป็น Genesis เป็นบริษัทแม่ของ Grayscale นะครับเขาทำการสำรวจนะเขา ทำการสำรวจ Market ในช่วง Q2 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ซึ่งจากการสำรวจของเขาเนี่ยก็เขาแสดงให้เห็นนะว่า Q2 ที่ผ่านมาเนี่ย การ trading Bitcoin เนี่ยลดลงนะจากปีที่แล้วนะครับลดลงประมาณ 80% นะจากปีที่แล้วนะครับ ซึ่ง คนที่การเทรดของ Bitcoin เนี่ยลดลงนะคนที่ ดึง Market Share ไปเนี่ยก็คือเป็น Ethereum นะ Ethereum เนี่ยดึง Market Share จาก Bitcoin ไปในการเทรด Bitcoin เนี่ยไปประมาณ 25% นะครับประมาณ 25% นะครับ ซึ่ง แล้วก็ ในส่วนของตัว Ethereum เองเนี่ยก็ ที่ดึงไป 25% เนี่ยก็จะไปที่พวกโปรเจกต์ DeFi ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Uniswap นะครับ ตัว Aave ต่างๆ เหล่านี้ที่เป็น DeFi Protocol เนี่ย ถูก ดึง Market Share จาก Bitcoin ไปนะแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยตัว Ethereum เองเนี่ยก็ถูกดึงตัว Market Share ไปเหมือนกันนะ คนที่ดึง Market Share ไปแหละก็จะเป็นคู่แข่งของ Ethereum ไม่ว่าจะเป็น Solana Binance นะในช่วง Q2 ที่ผ่านมานะครับเนื่องจากว่าตัว Gas fee นะฮะหรือว่าค่า transaction ของ Ethereum เนี่ยมีค่าค่อนข้างสูงนะครับในช่วง Q2 ที่ผ่านมาก่อนที่เขาจะมีการ launch ตัว EIP 159 ออกมานะครับแต่ว่า คงเป็นแค่ระยะสั้นนะ Q2 ปีนี้นะแต่ว่าณตอนนี้เราก็จะเห็นว่า Ethereum เนี่ยออกตัว EIP 159 มาแล้วนะแล้วก็ตัว Ethereum เนี่ยถูก burn นะครับ ถูก burn นะซึ่งถ้าเราจะดูเนี่ย ตอนนี้ Ethereum ถูก burn ไปแล้วเนี่ยประมาณ 21,000 กว่า ETH นะครับ 21,000 กว่า ETH นะซึ่งผมคิดว่ายังไงตัว Market Share ของ Ethereum Trading Market Share ของ Ethereum เนี่ยก็น่าจะกลับมานะหลังจากตัวEIP 159 เนี่ยเกิดขึ้นนะแล้วก็มีการ burn ตัว ETH ด้วยนะครับ นี่ก็เป็น ข่าวที่ report ที่อยากให้เห็นนะของ Genesis นะครับบริษัทแม่ของ Grayscale นะ โอเค พูดถึง Ethereum พูดถึงตัว Cardano นะ Cardano พอดีผมเห็นมีคนมาถามว่า ใน YouTube มีคนมาคอมเมนต์ถามว่า ตัว World Mobile เนี่ยเกี่ยวข้องกับโปรเจกต์ Cardano ยังไงนะก็อยากจะพูดถึงตรงนี้นิดหน่อยนะคือ ตัว World Mobile เนี่ยเป็นบริษัทที่เขาจะ <coughs> ที่เขาไป develop เรื่องของ การพัฒนา ระบบการสื่อสารอินเทอร์เน็ตในทวีปแอฟริกานะครับ ซึ่ง ทาง IOHK เนี่ยแล้วก็ Cardano เนี่ยก็เป็น partner กับเขานะเพื่อที่จะรู้สึกว่าจะถือหุ้นอยู่ประมาณ 10%นะของตัว World Mobile Group นะเพื่อที่จะ ช่วยกันร่วมพัฒนาเรื่องของการ Connect เรื่องของอินเทอร์เน็ตในทวีปแอฟริกาเนี่ยให้ได้มากขึ้นนะเพราะว่าถ้า Cardano จะไปพัฒนาเรื่องของ DeFi ในทวีปแอฟริกาแน่นอนระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ต้องดีด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ไปเป็น partner ของตัว World Mobile นะครับซึ่ง World Mobile เนี่ยเขาก็มีโทเค็นของเขาเองเหมือนกันนะที่เป็นตัว WMT เนี่ยฮะ แต่ว่าเท่าที่ผมดูใน เว็บ Coin Market Cap เนี่ยเว็บ Coin Market Cap แล้วก็ CoinGecko เนี่ยผมยังไม่เห็นว่ามี exchange ไหนที่ให้เทรดตัวนี้อยู่นะครับ ซึ่ง เท่าที่ผมดูในเว็บไซต์ของเขาเนี่ยการถ้าต้องการซื้อ ตัว โทเค็นของเขาเนี่ยต้องมาจองในเว็บไซต์เขานะฮะต้องมาจองในเว็บไซต์ของ ตัว World Mobile Token เนี่ยนะครับ ก็ใครสนใจก็เข้ามาลองดูนะ แต่ผมคิดว่าไม่ต้องรีบนะ ไม่ต้องรีบ ก็รอให้มันไป list ใน exchange ก่อนดีกว่านะครับ อันนี้เขาเป็น partner นะของตัว Cardano เพื่อที่จะร่วมกันพัฒนาระบบ อินเทอร์เน็ตใน ทวีปแอฟริกาด้วยกันนะครับ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลทั้งหมดที่ผมอยากจะมาอัปเดตวันนี้นะก็ ต้องไปบอกงี้หน่อยว่าช่องผมเนี่ยไม่ได้ส่วนใหญ่จะดูองค์รวมทั้งหมดนะจะเป็นไม่ได้ดู ไม่ได้เจาะลึกเรื่อง TA นะเรื่องกราฟเรื่อง TA แล้วก็ เรื่องของเทคนิคผมก็ไม่ได้เจาะลึกมากนะผมก็ไม่ใช่คนที่เป็นspecial หรือว่า มีความรู้พิเศษด้านเทคนิคมากมายนะครับ ก็เอาข้อมูล ภาพรวมมาแชร์กันนะข่าวสารต่างๆนะ เศรษฐกิจของโลกต่างๆ หรือว่าการเกิดการ adoption ต่างๆ ของ วงการคริปโตเนี่ยมาให้ดูกันนะครับ ก็จะไม่ได้ลงลึกในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเทคนิคในเรื่องของ การเจาะลึกถึงการเขียนโค้ดอะไรขนาดนั้นไม่ได้เจาะลึกขนาดนั้นนะครับ หรือแม้กระทั่งเรื่องของกราฟต่างๆ ผมไม่ได้เจาะลึกขนาดนั้น ผมดูภาพรวมนะดู cycle ของ Bitcoin หรือว่า cycle ของคริปโตที่เกิดขึ้นนะแล้วก็ข่าวต่างๆมาประกอบนะครับ เพ <coughs> ราะว่าผมเน้นถือยาวนะ ผมเน้นถือยาวนะครับ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลทั้งหมดที่ผมอยากจะแชร์วันนี้นะถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องนะ เพื่อ เป็นกำลังใจแล้วก็ให้ผม ดำเนินช่องต่อไปเพื่อแชร์ข้อมูลมา ให้ฟังกันต่อไปก็สามารถสมัครมาสนับสนุนช่องได้นะครับ สำหรับสมาชิกที่มาสมัครผมก็คงจะมีข้อมูลพิเศษนะผมอาจจะเขียนอีบุ๊กอะไรขึ้นมาแล้วส่งให้กับเฉพาะคนที่สมัครเป็นสมาชิก นะครับได้อ่านกันอาจจะ เดือนละครั้งเดือนละ2ครั้งอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวคงมีการพัฒนา ข้อมูลให้กับสมาชิกและก็คนที่มา Subscribe ช่องต่อไปนะครับในอนาคต สำหรับวันนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ